เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปทาง ที่เขาทำขั้นบันไดไว้นะ ที่ให้ไปเที่ยวจิวหิน ดู เขาทำทางเดินไว้สวย ดูบรรยากาศนะครับ ครับถ้าไปไปจะไปถึงโน่น ตรงนี้ก็เป็นจุดที่สูงอยู่นะครับเพราะว่ามันมีต้นสนสามใบขึ้นนะครับ ทางลงแล้วก็ เดินเดินขึ้นโน่นอีกทีหนึ่ง อ่า คือไปก็จะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเดินไปเรื่อยๆผมคงไม่ไปเนาะ ก็จะเอาแค่นี้ก็ไปเดินขึ้นเนิน ไปเดินขึ้น จุดสูงสุดจุดนั้นอีกทีหนึ่งครับ ก็คงจะไม่ไปต่อ คงจะเอาแค่นี้เพราะว่า วิวต้นไม้เนี่ยมันบังครับ ไปก็มาได้ถ่ายแค่บอกนี่คือกิ่วหินแค่นั้นเอง อ่า ก็จะไม่ไปต่อครับขอกลับเลยแล้วกัน ให้ดูบรรยากาศนะครับ ดูฮะ ไม่ ทำจุดชมวิวแต่ไม่มีนักท่องเที่ยวลง ผมเห็น ทำไว้ผมก็ลงมา ก็ไม่ดีครับ ไม่ work ไม่ work อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน ครับ